สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อลิจะมาแนะนำอบผ้านะคะ แบบแห้งเป็นของ SAMSUNG นั่นเองนะคะ อันนี้กำลังอบเสื้ออยู่นะคะเห็น
ร้อยแล้วคือแห้งมากอะพร้อมใช้งานได้เลยทุกคนดูสิ สุดยอด ไม่ต้องตากเลยอะทุกคนคือดีมากนะคะ คือดีมากทุกคนผ้าห่มก็ได้ คือมันใหญ่ขนาดไหนถึงซักผ้าห่มได้ตั้งสองสามผืนรวมกันนะคุณ คือโอเคมากเลยนะอันเนี้ย ที่สำคัญนะคะ คือเขามีตัวนี้ด้วยนะคะเนี่ยเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่ม เขาจะใส่เป็นซองแบบนี้มาจะเป็นกระดาษ บอกว่าตัวนี้นะคะ เป็นทั้งน้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำหอมด้วยนะคะ คือดีมากนะคะทำให้ผ้านั้นนุ่ม ตัวนี้นะคะสำคัญมากๆเลย หน้าหนาวแล้วก็หน้าฝนนะคะ เพราะว่าหน้าฝนเนี่ยตากผ้าทำให้ผ้าเนี่ยอบอับชื้นถูกไหมผ้าอับชื้นแล้วก็กลิ่นเหม็นอับเนาะ เพราะงั้นอันเนี้ยคือตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ แล้วก็หน้าหนาวเนี่ยจะไม่ค่อยมีแดดทุกคน จะมีแต่อากาศเย็นหิมะอะไรเงี้ยแล้วก็เสื้อผ้าก็จะแห้งช้าปกติตากประมาณสามวันที่เสร็จแล้วนะคะ เราจะต้องเอาน้ำตรงนี้ อันนี้คือปริมาณน้ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือแม็กซ์นะคะ ปริมาณน้ำตรงนี้ขึ้นมานะคะ แล้วมันเต็ม กี่ลิตรไม่รู้นะ นี่ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นรูละทิ้งน้ำ คือเราต้องเอาน้ำเนี่ยไปทิ้งทุกครั้งนะคะ อืม ต่อมานะคะ เราจะต้องดูดฝุ่น เพราะว่าข้างในฝุ่นเยอะมาก แผ่นกรองนะคะ ข้อดีของการอบผ้านะคะ คือเขาจะดูดเอาฝุ่นที่อยู่ตามผ้าแบบนี้ออกมานะคะ คือเยอะมากทุกคน ดูดิ พอเอาออกมารวมๆกัน นี่ขนาดซักในเครื่องซักผ้าแล้วนะคะ เครื่องซักผ้าก็คือฝุ่นเยอะแบบนี้ แต่พอเอามาไดปุ๊บก็ยิ่งเยอะเข้าไปอีกนะคะเนี่ย ทั้งขนแมวขนคน ประกอบเสร็จแล้วเราก็กลับเข้าไปที่เดิมนะคะ นี่เสร็จแล้ว